โยมป้อมมาเที่ยววินเมื่อกี้นี่ อืมโอ้ เออนี่คือคนเอาจริง <coughs> ได้มากได้น้อยไม่เป็นเรา ยังเอาอยู่ <coughs> นี่แล้วสาธุอนุโมทนา <coughs> มัน ต้องให้ความสำคัญกับชีวิต เดี๋ยวนี้คนทั้งหลาย จะให้ความสำคัญกับวัตถุ มาก วัตถุมันมากมากๆเดี๋ยวนี้มันมาก แต่ก่อนไม่ได้มากขนาดนี้ ดูเครื่องเสียงตามบ้านนอก เปิดอยู่ท้ายบ้านนู่น ดังทะลุท้ายบ้านนู่น เป็นอย่างนั้นดังจริงๆขี่ไปเลยปูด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 ไปเลย เครื่องเสียง เป็นคันรถเลยเลย ดังสนั่นหวั่นไหว โอ้ นี่คือคน หลงรูปหลงเสียง หลงกลิ่นหลงรส เป็นผู้ลุ่มหลงอย่างยิ่ง เมื่อลุ่มหลงแล้วก็มัวเมา อะไรจะเกิดขึ้นทุกข์ อุปยาสะ ตามมา นี่แหละพระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสเอาไว้ว่า ในหมู่มนุษย์ทั้งหลายนี่ เมื่อเกิดมีภัยคุกคามแล้วมนุษย์ จะเป็นผู้ทุกข์ผู้ทรมาน กระเสียกกระสนดิ้นรน หาที่พึ่งที่นี่ แต่หาไม่ถูกนะ หาไม่ถูก ก็จะหาที่พึ่งเมื่อเกิดมีภัยคุกคามแล้ว ภูเขาบ้างป่าไม้บ้างอารามรุกขเจดีย์บ้างเป็นสรณะ คำว่าภัยที่นี่ภัยที่มันเกิดขึ้นกับมนุษย์ ทุกอย่าง เป็นภัยได้หมด ดินน้ำลมไฟเป็นภัยได้หมด แผ่นดินที่อยู่อาศัย เวลามันถล่มคนก็ตายได้ น้ำที่ดื่มกินที่อาบอยู่ทุกวันทุกวันเวลามันเกิดมา เออโอ้โนรูเข้ามา ต้นไม้หลวงพ่อหายไปหลายต้น ต้องพายเรือ บิณฑบาตอยู่เป็นเดือน <laughs> พิษของโนรู เออมันจะเป็นอย่างนั้นขนาดศาลายังพายเรือเข้าไปได้เลย เออมันเป็นไปได้เด้เป็นไปได้ ฝนตกทั้งวันทั้งคืน ลมที่เราหายใจเข้าหายใจออกหายใจเข้าหายใจออก คิดหรือว่ามันจะเป็น ประโยชน์ตลอดไม่ เป็นโทษมี พัดเอาโน่นเอานี่โอ้ยสารพัด พัด ฝุ่นอะไรตลบอดอวนโอ้ย มันเป็นไปได้ ไฟเวลามันไหม้ โอ้เวลามันเกิดขึ้นก็ไม่ใช่ธรรมดา เออไม่ใช่ธรรมดาไหม้บ้านไหม้อะไรไปไปเลยไป ทีนี้ ทุกอยู่เนืองนิดภัยที่เกิดขึ้นตลอดก็คือสังขารร่างกาย สังขารทุกข์ที่นี่นะ สังขารทุกข์ทุกข์เพราะสังขาร โอ้ยไม่รู้ว่าอะไรต่อมีอะไร ขนาดคุณหมอมีคุณหมอก็ยังรักษาไม่บาดไม่ไหว ที่มันเกิดขึ้นกับสังขารมนุษย์ ทั้งหูทั้งตาทั้งขาทั้งแขนทั้งอะไรต่างๆนานาในตัวในตน โควิดไม่มีใครคิดว่ามันจะเกิด แต่มันก็เกิดขึ้นมาได้ ยิ่งกว่านี้อีก คนสมัยเก่า หมอไม่มีมากอย่างนี้ มีอย่างเดียวคือย้ายบ้านหนีไปเลยจนบ้านล้างไปเลย เขาเรียกว่าโรคหา ตายไปโอ้คนหนึ่งคนสองคนสามคนสี่ไป นั้นคือมันเกิดขึ้นกับมนุษย์ก็หาที่พึ่งไม่ได้อีกแหละ ก็จะว่าไอ้โน่นไอ้นี่ไป ใหม่ๆมันมาอยู่ที่บ้านบกที่ยางบ้านหลวงพ่อเอง มันมีอีเห็นตัวหนึ่งรู้ไหมอีเห็นมันคล้ายๆแมวคล้ายๆหมาคล้ายๆอะไร มันวิ่งเข้าไปในบ้าน โอ้ยก็คนนานๆเห็นตัวมัน หมา ลุมเข้าไปคนก็เอาค้อนเอาอะไรไป หมากัดก็ตายคนตีด้วยก็ตาย ตายแล้วพากันเอามากิน มันบังเอิญ นี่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 เหตุที่มันบังเอิญนี่มันจะบังเอิญเด้ จะด้วยเหตุผลกลใดก็แล้วแต่แหละ จะจงใจหรือจะบังเอิญไม่รู้ ตกกลางคืนมา ไอ้คนที่ป่วยมันมันป่วยมาแล้วแต่มันยังไม่ตาย ก็มาตายคืนนั้น ตอนเช้ามาโอ้ยตายคนตาย ทีนี้ไปหาจำ ที่บ้านนอกเขาจะนับถือกันเนี่ย ดงตาปู่ คือดงท้ายๆบ้านจะเป็นหัวบ้านหรือท้ายบ้านก็แล้วแต่ เขาจะนับถือผีปู่ตา แต่คนที่ทำพิธีคือพ่อจ้ำ พ่อจ้ำนี่ก็จะเป็นคนแก่ในหมู่บ้าน ก็บังเอิญพ่อจ้ำนะก็ แก่แล้วมากด้วย ไปไม่ได้ด้วย พอเขาไปหาพ่อจ้ำพ่อจ้ำก็ทำท่าขึ้นมาก็นั่นแหละ เออมันฆ่า วัวฆ่าควายของกูกูปล่อยไปมันก็ไปฆ่า <laughs> ก็ว่าไปละทีนี้เออก็ว่าไปเลยเลยกูจะเอามันไปทั้งหมดทั้งบ้านนี่แล้วมันจะ โอ้ยเป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องใหญ่ กลัวมาก โอ้ทั้งผู้ใหญ่บ้านทั้งกำนันทั้ง อ่าผู้ช่วยญาติโยม ขอร้อง ทำยังไงล่ะปู่จ้ำ ปู่จ้ำก็ไปไหนไม่ได้เนาะ เออจะไปพูดกับปู่ตา ก็อยู่ที่บ้านนะปู่ตาก็จะมีอยู่ไกลพอประมาณเป็นป่าป่าป่าดง ใหญ่พอประมาณเด้ ก็ไปไม่ได้ก็ไปไม่ได้ก็ไม่ไปไม่กูไม่ไปกูไม่พูด กูไม่พูดอะไร <laughs> ไป ออกมาหาหลวงพ่อ <laughs> ออกมาหาหลวงพ่อนี่แหละ เออหลวงพ่อช่วยด้วยที่นี่นานนั่นมาหาเรามาหาเราแล้วหลวงพ่อช่วยด้วย ไปช่วยพูดกับปู่ตาด้วย บอกปู่ตาบอกว่าจะเอาคนทั้งหมู่บ้านไปเลยจะทำยังไงเนี่ยโอ้ย ก็ตั้งแต่มาอยู่ที่นี่ตั้งยี่สิบกว่าปีหลวงพ่อก็ไม่เคยพูดกับปู่ตาตั้งทีมันจะพูดกันรู้เรื่องหรือหลวงพ่อก็เลยว่าอย่างนั้นเออเดี๋ยวมันจะไปกันใหญ่ไม่พูดดีกว่าเลยว่าอย่างนั้นแหละให้มันเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยมันนั่นแหละมันว่าเออมันจะเป็นยังไงก็ค่อยๆดู มันจะตายกันหมดก็มันไปมันก็ไม่เป็นไรหรอกมันยัง เออหลวงพ่อก็จะดูทางนี้ แล้วถ้าปู่ตั้มจะเลยออกมาเอาหลวงพ่อก็แล้วแต่ก็เลยว่าอย่างนั้น เออมันก็คงจะไปกันด้วยกันก็ดีแต่ก็มันพร้อมกันไปดีก็เลยว่าอย่างนั้นนะ เออ อยู่ไปอยู่มาอ้าวก็อยู่กันไปก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีอะไรก็ธรรมดามันมันเกิดขึ้น อ่าตอนมันเกิดขึ้นอย่างนั้นมันเหมือนจะไปจริงๆคนก็กลัวจริงๆด้วย นั่นแหละเพราะไม่มีที่พึ่ง มันเลยกลัว ความกลัวความ อ่ายึดมั่นถือมั่นในอัตตาตัวตนสังขารร่างกายนี้มันมาก ยิ่งยึดมั่นถือมั่นความกลัวก็ยิ่งมาก อ่าไม่เหมือนจิตใจที่ปลอดโปร่งปล่อยวาง มันจะเป็นธรรมดา ใจว่างๆนี่มันจะเป็นธรรมดาเด้ เออถ้าถ้างั้นอุ้ยไม่ใช่ธรรมดา มันทุกข์จริงๆทุกข์เพราะอัตตาตัวตน อยากให้ตัวเองมีความสุขอยากให้ตัวเองอยู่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  ไม่อยากให้มันพัดพรากไม่อยากให้มันตายไปไม่อยากให้มันทุกขเวทนาอะไรต่างๆนี่แหละ นี้คือความทุกข์มันจะเกิดขึ้นตรงนี้เพราะความยึดถือเพราะความยึดมั่น ถ้าปกติมันก็ปกตินี่แหละ ก็เป็นอันว่าอันนั้นคือ ยังไม่ได้ที่พึ่งชาวบ้านเรายังไม่มีที่พึ่ง แม้ว่า จะมีวัดตั้งสามวัด แม้ว่าจะมีพระหลายๆรูปหลายๆองค์พาทำพิธีอะไรก็แล้วแต่ อ่าจะเป็นขึ้นบ้านใหม่จะเป็นทำบุญอุทิศ มันก็ยังมีการทำบาปกันไปเรื่อยๆอยู่ ยังไม่รู้ยังหมุนวนกันอยู่ เหมือนจะได้บุญเหมือนจะทำบุญแต่มันก็ยังเป็นบาปอยู่นั่นเองอย่างนี้เป็นต้นเพราะความไม่รู้จริง ในจิตใจเรามันเลยหาที่พึ่งไม่ได้ อ่าหลวงพ่อ ก็จะจะเปรียบ ใส่กับคนทั้งหลายที่เดี๋ยวนี้ก็เกิดขึ้นเยอะเยอะๆอ่าโดยที่ว่า ไม่ไม่ไม่รู้จริง ไม่รู้จริงมันมันเหมือนลางๆเหมือนเราดูอะไรเข้าไปในรูนี่แหละ อ่ามันมันไม่เห็นชัดมันไม่เห็นชัด อย่างโน้นเลยอย่างอยู่ที่พญาเต่างอย อันนั้นเราก็ไม่ได้ศึกษา ว่าเต่างอยมันคืออะไร ที่แท้ถ้าศึกษาศึกษาไปโอ้ไอเต่าตัวนั้นมันแก่มากแล้ว มันก็ขึ้นไปอยู่ที่อ่าเขาเรียกว่าจอมปลวกนั่นแหละ พอไปมันก็ขึ้นไม่ได้มันก็ลงไม่ได้ก็เลยตายอยู่ก็เลยตายอยู่ที่นั่น <laughs> ก็เลยก็เลยว่ามันขังที่ไหนได้ <laughs> โอ้ย ขนาดตัวของตัวเองก็ยังเอาไม่ได้ <laughs> ก็ไปบูชาเนี่ยบูชาเป็นเป็นพญาพญาไปว่ายิ่งใหญ่อย่างนี้เป็นต้น เออยิ่งใหญ่ จริงๆแล้วก็โอ้ก็สัตว์ธรรมดาธรรมดานี้อันหนึ่ง อีกอย่างหนึ่งที่นี้ เหมือนกับสมัยหนึ่งหลวงปู่ดุลเราหลวงปู่ดุลอตุโลนี่แหละ ท่านเดินธุดงค์ไปในที่แห่งหนึ่งแล้วก็ มีนักเลงใหญ่นักเลงโตมาหาท่าน นี่จะพูดถึงว่าคนยังยังไม่ได้ที่พึ่งที่ที่แน่นอนแต่ก็หาว่าตัวเองนี้ ได้ที่พึ่งแน่นอนแล้ว ได้ของดีอย่างแน่นอนแล้ว จริงแท้อยู่ยงคงกระพัน อะไรต่างๆนานาหรือวิเศษก็ว่าอย่างนั้น นี้คือความคิดของคนที่ ยังยังยังไม่ได้เข้าถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ก็เลยได้อันนี้มาอันนี้มา ถ้าพูดถึงกำลังลอยคออยู่ในทะเลก็บอกว่าจับแค่ขอนเล็กๆก็บอกว่าอุ้ยนี่ได้ที่พึ่งแล้วอย่างนี้เป็นต้นที่แท้เรือใหญ่มีอยู่ที่มันจะพาข้ามฟากไปหนุน แต่เรายังว่ายไปไม่ถึงก็เลยมาจับเอาไอ้นี้ก็จับเอาไอ้นี้อยู่อย่างนี้พอจับไอ้นี้อยู่อย่างนี้ อ่ามันก็จะเนิ่นช้าแล้วคนนั้นก็ไม่อยากไหว้แล้ว ไม่อยากตะเกียกตะกายคิดว่าอันนี้ล่ะพอไปได้แล้วล่ะอย่างนี้เป็นต้นนะเออ อันนี้ก็เหมือนกันบอกอ่า นักเลงขี้เหล้าสองสามคนมาหาท่านมาหาท่านบอกโอ้พระธุดงค์มามีของดีไหมอย่างนี้เป็นต้นมาหาท่านว่ามีของดีไหม โอ้ยไม่มีของดีหรอกมันต้องมีสิถ้าของดีจะธุดงค์มาได้อย่างนี้เหรอว่างั้นอ่ะเออของดีก็คือคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี่แหละดีที่สุดแล้วมันไม่มีอะไรดีกว่านี้อีก โอ้ยผมมีเขาว่าอย่างนั้นอ่ะผมมี มีกว่าคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นั่นมี ไหนอะไรเอามาดูท่านว่าอย่างนั้นเอามาดูเอามาดูก็เขาก็เอาเอาออกมานี่ อะไรนี่ โอ้อันนี้คือเขี้ยวหมูตันเขาว่าอย่างนั้นโอ้ดีจริงๆนะใครมีเขี้ยวหมูตัน ยิงไม่เข้าอะไรก็แล้วแต่ยิงไม่เข้ายิงไม่ออกเขาก็ว่าอย่างนั้นแหละ อ่ามันเป็นของวิเศษ เป็นหมูเขี้ยวตันเขาก็ว่าอย่างนั้น เออหมูเขี้ยวตัน อ่าแล้วคนนี้ล่ะมีมีอะไร เออคนนี้ก็บอกว่าโอ้ ได้หน้าผากเสืออืมหน้าผากเสือ หน้าผากเสือก็จักเซ็กสักลักยัน อืมอันนี้เป็นของแก้วกล้า อ่า ไปไหนคนก็จะ อ่าตกอยู่ใต้อำนาจ จะเป็นบุคคลผู้ที่มีอำนาจวาสนาอะไรก็แล้วแต่ว่าว่าไปว่าไป เออหลายสิ่งหลายอย่าง ไอ้คนนั้นน่ะ <coughs> คนนั้นก็บอกว่ามีเมตตามหาเสน่ห์ ได้ลกของแมวว่างั้นแมวแมวที่มันออกลูกออกมาน่ะนะลกของมันเออเอามาตากแห้งแล้วก็เขียนยันใส่ อ่าก็เอามาให้ท่านดู ท่านก็ดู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  จริงไหมท่านครับ ท่านเป็นพระธุดงค์ท่านจะดูออก ท่านก็บอกว่าจริงทั้งหมด ที่อันนี้อันนี้ก็จริงทั้งหมดแล้วก็แท้ ดูแล้วก็เป็นหนังเสือแท้ๆนี่แหละ อันนี้ดูแล้วมันก็เป็นเขี้ยวตันอยู่ท่านว่า อันนี้ก็ดูดูไปดูมาก็เป็นลกแมวอยู่นี่มันจึงเป็นของแท้ท่านว่า อ่าแต่อันไหนดีก็เนาะท่าน ไม่ดีทั้งหมดเพราะว่ามันเป็นสัตว์เดรัจฉานท่านว่า <laughs> มันเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ว่าอย่างนั้นมันเป็นสัตว์เดรัจฉาน เสือที่มันตายเพราะว่าเขายิงมันมันมันเลยตาย ยิงมันก็ตายหมูก็เช่นเดียวกันเขาฆ่ามันจึงได้เขี้ยวมา อย่างนี้เป็นต้นล้วนแล้วแต่มันเป็นสัตว์เดรัจฉานทั้งนั้นเลย คนนี่จะไปบูชามันก็ไม่ดี ว่าอย่างนั้นมันไม่ได้ที่มันไม่ใช่จะเป็นที่พึ่งเราดอก ท่านก็อธิบายให้ฟัง แต่ก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดี เพราะอะไรเพราะว่าไม่ได้ปฏิบัติ ไม่ได้ปฏิบัติ ก็เลยได้สิ่งนั้นมาก็บอกว่านี้คือที่พึ่ง อย่างนี้เป็นต้น หรือบางคนบางท่านก็ แบบคาถาอาคมอะไรก็แล้วแต่ ก็บ่นกันไปบ่นกันไปบ่นกันไป จะได้ที่พึ่งไหม ไม่ได้ แต่ว่ามันจะได้ ความสุขใจน้อยๆ เราก็คิดว่า โอ้ แน่นอน ก็ว่าอย่างนั้นล่ะ เออ แน่นอน แน่นอน อันนี้ล่ะดี จริงๆ ยัง มันยังอยู่ มันยิ่งกว่านี้ก็มีอยู่ อย่างนี้เป็นต้น ก็เหมือนสมัยหลวงพ่อเป็นเณรแหละ พากัน ผ่าที่จะทำขาบาดอยู่ พอดี มีดไปถูกมือ ก็หลวงพ่อท่านก็เป็นคนที่สอนคาถาอาคมให้ กับพระกับเณรกับอะไรกับญาติโยมส่วนมากก็ คนไหนอยากได้คาถาดีท่านก็บอกว่าโอ้ยอยู่ในนั่นในนั่นในหนังสือมนต์พิธีมีเด้อเณรก็ นนรีบ ขึ้นไปกุฏิก็ถามว่าเณรไปทำไมกุฏิ ผมจะไปดูหนังสือ เห็นคาถากันเลือดมีอยู่กันว่า <laughs> ดูมีดบาดมือจะไปหาคาถาอยู่ในหนังสือนู้นเออมันจะทันหรือแบบนั้นน่ะ อันนั้นน่ะก็ก็คิดว่ามันจะเป็นที่พึ่งได้ อย่างนี้ที่พึ่งดีกว่านั้นมีก็ยานั่นแหละ <laughs> เอามาใส่ เออใส่แล้วมันก็จะหายมันก็จะกันเลือดได้ก็คิดไม่ออกตอนนั้นอะไรมันบังก็คาถาตัวนี้แหละบังไว้ เราคิดว่าคาถาดี ก็เลยต้องรีบหาคาถา <laughs> อย่างนี้เป็นต้นนะจริงๆแล้วมันไม่ใช่ยังไม่ใช่อยู่ อะไรอะไรต่างๆดวงดีวาสนาดีหรือจะทำให้เราดีอะไรต่างๆเรา ไปบ่นให้ผีสางนางไม้กลัวเราก็ไปคิดละผีอยู่ที่ไหนสางอยู่ที่ไหนนางไม้อยู่ที่ไหนแต่เราก็มาบ่นเอาเองแล้วเราก็มาคิดเอาเอง ว่าเราคงขลัง อิสะสุเออิมัสมิงอะไรก็แล้วแต่เราก็ว่ากันไปมะอะอุอุอะมะอิติปิโสภควะวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิโสตังพุทธปีติอิสวะสุสุสวะอิจัตตาโรนโมทันติอมเพียกอมเพียกก็ว่าไปโอ้ยมันเหมือนจะขลัง <laughs> คนอื่นมองดูมันก็อุ้ยน่าขลังจริงๆเออโยมตุ๊กไปรดน้ำมนต์ก็อุ้ยสาธุเท่านั้นแหละนี่นี่มันก็เป็นอย่างนั้นนะมันเหมือนจะขลังจริงๆนะนะแต่มันก็นิดหน่อย นิดหน่อยคือมันเป็นที่พึ่งได้นิดหน่อย จริงๆแล้วยังยังไม่ใช่ที่พึ่งที่แท้จริง ที่พึ่งที่แท้จริงก็คือให้ รู้จักธรรมะรู้จักคำสอนของพระพุทธเจ้า มีพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งนี่แหละทีนี้เราจะมีได้ยังไงนี่แหละตรงนี้แหละเราต้องภาวนา เราต้องภาวนาให้รู้จัก ให้รู้จักพระพุทธเจ้า จริงๆแล้วพระเราก็ดีโยมเราก็ดีถ้าไม่ภาวนาไม่ไม่รู้นะ บางทียี่สิบพรรษาสามสิบพรรษานี่ใหม่ๆมันๆเลย มีวัดวัดหนึ่งอยู่ อุ้ยพาโยมจัด จัดใหญ่มากเลยนะ จัดอะไรบอกว่า แห่พระคัมภีร์เอาไปไว้ แห่พระคัมภีร์ คัมภีร์เก่าๆใบลานเก่าๆคัมภีร์พระธรรม แห่พระธรรมว่าอย่างนั้นนะ โอ้โห พาชาวบ้านจัด จัดแห่ ก็คือคำสอนนั่นแหละแต่ว่าเขียนด้วย ใบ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 ตาล สมัยเก่า เขาจะ เขียนเขียนเป็นตัวธรรม เขียนเป็นตัวตัว ตัวอีสานเก่าๆนั่นแหละ ก็บอกว่า เป็น เป็นพระธรรม เอาแห่พระธรรมเขาว่าอย่างนั้นเอาไปเก็บไว้อย่างดีเลยที่นี่ ไปเก็บไว้ ก็ว่าพระธรรม จริงๆแล้วพระพระธรรมนะไม่ใช่ใบลาน ไม่ใช่ตู้พระไตรปิฎก ไม่ใช่ สัจธรรมคือคำสอนที่แท้จริงที่เรารู้รู้จริงๆในคำสอนอันนั้นแหละนะพอเรารู้แล้วนะโอ้นั่นคุณพระธรรมมันจะมันจะเกิดขึ้นกับตัวเราเราเห็นพระธรรมจริงๆเลยโอ้ยอันนั้นเป็นที่พึ่งจริงๆอย่างนี้เป็นต้นหรือพระพุทธเจ้าก็ไม่ใช่ว่าเออพระพุทธรูปนี่ เอาถ้าพระพุทธรูปหิน อ่าก็จะเคารพพอประมาณ ถ้าพระพุทธรูปไม้ก็พอประมาณพระพุทธรูปเงินอ่าเคารพพอประมาณถ้าพระพุทธรูปทองคำอุ้ยสาธุเคารพเคารพมากอย่างนั้นก็ไม่ใช่อีกไม่ใช่ไปเสกสักลักยันให้ท่านเป็นอย่างนั้น อ่าไม่ใช่ เราต้องทะลุเข้าไปท่านว่า ทะลุพระพุทธรูปอันนี้ ให้เห็น พุทธะที่แท้จริงคือคุณ เห็นพระพุทธเจ้าที่แท้จริงคือคุณพระพุทธเจ้า คุณลักษณะของพระพุทธเจ้าคืออะไรท่านบอกว่า เมตตาคุณคุณของท่าน เมตตาหาประมาณไม่ได้อู้เมตตาจริงๆเมตตาจริงๆเห็นไหมท่านตรัสรู้แล้วท่านปุ๊บ นั่งทันทีอู้ธรรมะลึกซึ้งมาก อุ้ยเราจะไม่สอนเว้ย เพราะว่าสอนใครก็ไม่เข้าใจหรอก อย่างนี้เป็นต้นแต่ เออถ้าเราไม่สอน ใครจะรู้ล่ะ เออมันต้องมีสิ คนที่จะรู้ก็นึกขึ้นได้ที่ท่านเดินออกจาก พุทธคยานะตำบลคยาศีสะสู่ เออโน่นเมืองพาราณสีป่าอิสิปตนะมฤคทายวันถึงฤาษีห้าตนอยู่นั่นน่ะโอ้นี่ห้าคนนี้นะพอจะรู้ได้ทอสังขารเดินเลยเห็นไหมนั่นนั่นคือความเมตตาของพระพุทธเจ้าพระเมตตาคุณ ทีนี้ท่านสอนน่ะก็ออกมาจากปัญญาของท่านเนี่ยว่าปัญญาคุณของท่านน่ะประเสริฐมากๆที่สุดเลย พระปัญญาคุณ ต่อจากนั้นก็คือพระบริสุทธิ์ที่คุณคือใจท่านนะ มันใสมันสะอาดไม่ประกอบไปด้วยราคะโทสะโมหะอะไรมันใส มันสะอาด ทีนี้เราก็มาลองลองลองมาดู ลองมาดูทำใจให้ใสสะอาดอย่างที่หลวงพ่อว่า อ่ามาหายใจเข้าพูดหายใจออกโทแล้วทำให้นิ่งๆทำใจว่างๆทำใจให้สงบนี่ดูเราจะค่อยๆเข้าถึงเราจะค่อยๆเห็นคุณพระพุทธเจ้าถ้าเห็นคุณพระพุทธเจ้าแน่นอนคุณพระธรรมจะบังเกิดถ้าเห็นคุณพระธรรมแน่นอนคุณพระสงฆ์ได้อยู่ใกล้ๆ อยู่ใกล้ๆทั้งสามประการคุณรัตนตรัย จะเกิดขึ้นกับเราเลยอันนั้นแหละสิ่งที่ประเสริฐ มันจะเป็นที่พึ่งให้แก่เราได้อย่างแท้จริง ที่พึ่งที่เรามีอยู่ทุกวันนี้เนี่ยโอ้ อย่างเครื่องบินนี่อย่าคิดว่ามันจะตลอดปลอดภัยนะจะบอกใคร เครื่องบินของเราบ้านของเราก็เหมือนกันแหละหลังใหญ่หลังเล็กหลังโน่นโอ้ยหลังนี้นอนไม่หลับโยมทุก เดินไปโน่น <laughs> คิดว่าจะนอนหลับไม่หลับถ้ามันไม่หลับนั่นนะ คิดว่ามันจะเป็นสุขก็ไปนอนหลังโน้น <laughs> คิดว่ามันจะเป็นสุขก็ไปนอนหลังโน้นมันก็แค่นั้นแหละ เออถึงใหญ่ก็ตามถึงเล็กก็ตามอะไรก็แล้วแต่ เอออันนี้ก็คือวัตถุ คือวัตถุ เอออยู่ที่นี่ที่นี่ที่นี่คุณพ่อหามาตั้งไว้ที่โน่น <laughs> เออจะเป็นก้อนเพชรก้อนพลอยก้อนอัญมณีอันนั้นก็คือวัตถุ จะทำอะไรก็ไม่ได้ไม่ได้ก็อยู่อย่างนี้แหละเออก็อยู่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 อย่างนี้แหละ เออจะทำให้เป็นสุขได้ไหมไม่ได้แต่พอจะได้ดีใจอยู่ว่าเออนี่หามาได้เออนี่มันก้อนใหญ่อย่างนี้เป็นต้นนี่นี่ได้อยู่ก็แค่นี้แหละกว่านี้ไม่ได้ กว่านี้ไม่ได้จะไปพึ่งมันหรือไม่ได้ <laughs> อย่างนี้เป็นต้นนะเออนั่นแหละก็โอ้มันก็แค่นี้เองนี้คือวัตถุ ทั้งหมดคือวัตถุคือวัตถุไม่เหมือนธรรมะที่นี่ธรรมะจะเปรียบเทียบได้ยังไง อ่าเปรียบเทียบได้เรื่องเรื่องของคำว่าเอารู้รู้แรกๆคือคำว่ากรรม กัมมุนาวัตติโลโกหรือกัมมพันธุกัมมพติสรนังยังกัมมังกริสันติอย่างนี้เป็นต้น รู้จักกรรมและผลของกรรม เชื่อกรรมและผลของกรรมนี้เขาเรียกว่าเป็นผู้มีศรัทธาปสาทะอย่างแน่นแฟ้นในคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วคนคนนั้นก็จะได้ที่พึ่งขึ้นมาทันทีเลย แบบไหนอย่างไงอ้าวหลวงพ่อจะเปรียบเทียบ อย่างหลวงพ่อเคยเล่าให้ฟังแหละว่า อ่าไปปฏิบัติภาวนาอยู่ณที่หนึ่ง โอ้มันเป็นภูเขาที่สูงมาก ถ้าจะเดินไปบิณฑบาตเราอยู่ข้างล่างนี้นี่ชั้นหนึ่ง มีน้ำมีศาลาเล็กๆที่พระท่านไปไปสร้างไว้ที่นั่น อ่าแล้วก็ลงจากนั้นไปบิณฑบาตก็ประมาณสัก อ่าเกือบสี่กิโลเด้ลงไปบิณฑบาตนี่สี่กิโลขึ้นลงนะนี่ขึ้นลง อ่าขึ้นขึ้นลงไปสองก็ขึ้นกลับมาอีกสองเดินรอบบ้านไปอีกหนึ่งกิโล อันนี้อยู่ชั้นนี้มีน้ำมีศาลาพอพออยู่ได้ปฏิบัติได้พอประมาณ แต่สำหรับเราแล้วนี่ อยู่นี่ก็ประมาณสองเดือนแล้วเอออยากขึ้นไปโน่นอีก แต่ขึ้นไปข้างบนโน้นน่ะ ไม่มีอะไร เออมีมีป่าไม้เออมีต้นละกำมีต้นอะไรที่มันเปรี้ยวๆนั่นแหละ เยอะแยะเลยหมีชอบกินอันนั้นหมีชอบกิน อ่ะก็ขึ้นไปโน่น อ่ะกะ จะอดข้าวสัก เจ็ดวัน ขอให้ได้อยู่ปฏิบัติภาวนากับป่าใหญ่ๆ ไม่ต้องบิณฑบาตไม่ต้องอดข้าวไม่ต้องโอ้ไม่ต้องไม่ต้องฉันข้าว ไม่ต้องมายากกับข้าวดูความอยากปฏิบัตินะ ไม่ต้องมายากกับการอยู่การกินการขับการถ่าย จะนั่งนั่งสมาธิจะเดินจงกรมจะนึกนะคิดอยู่อย่างนั้น แล้วก็ไป พอไปแล้วก็ยังว่าวันหนึ่งสองวันสามวันโอ้พอวันที่สี่มานี่ก็ยังว่านี่นี่นั่ง นั่งอยู่ข้างๆข้างต้นไม้ใหญ่ ก็ส่องดูมันหมีมันเดินมา เพื่อนมันเดินมาทางนู้นแต่ไอ้ตัวหนึ่งมันอยู่ข้างๆนี่ที่ไหน มันร้องโห โหโอ้ยกลัวตัวสั่นงันงก ใจมันจะขาดใจมันจะขาด ตั้งสติดีๆวาง วางไฟฉายลง กุมหัวใจไว้เพราะว่ามันเต้นแรงมากมันไม่เป็นจังหวะ หายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆตั้งหลักดีๆตั้งหลักดีๆ นึกไปนึกมารู้ว่าชีวิตเรานี่ มันจะมาจบเอาลงที่ตรงนี้ สงสัยกรรมมาถึงแล้วมั้งเออพอนึกถึงกรรมเท่านั้นแหละนี่ พอนึกถึงกรรมเท่านั้นแหละว่าอุกรรมเรามันมาถึงที่ตรงนี้ละมั้ง สงสัยเคยได้ทำต่อกันและกัน ทีนี้นะ เรานึกมาถึงตรงนี้ยังไม่พอเรายังเสียสละอีกว่าเออ ถ้าว่ามีกรรมต่อกันและกันก็ให้เขาไปเถอะ ถ้าเราเคยทำเขา เราจะหนีไปที่ตรงไหนมันก็จะตามอยู่นั่นแหละมันจะไม่หมดสักที นี่คือคำว่าจาโคคุณแม่ จาโคคือความเสียสละ เสียสละนี่เสียสละแต่คนไม่อยากเสียสละ เอออยากอยู่ เอออยากต่อสู้อยากเอามันไว้อยากนั้นเออขอไว้เถอะ <laughs> ขอไว้เถอะขอไว้สร้างบารมีอย่างนี้เป็นต้นจาโคมันก็เลยไม่เกิดขึ้น แต่อันนี้จาโคมันเกิดขึ้นกับเราแล้วล่ะ เราไม่อยากต่อกรรมต่อเวรต่อไปอีกล่ะ เพราะต่อไปมันก็จะต่อไปอยู่อย่างนี้อีก งั้นเอาวันนี้ถึงทีเราแล้วล่ะมันคงจะถึงทีเราเอาถ้ามีต่อกันว่าอย่างนั้น ให้มันหมดกันไปเถอะ ถ้าไม่หมดมันก็ยังจะตามอยู่มันยังจะตามอยู่ยังจะตามอยู่ งั้นเราปฏิบัติเพื่อมรรคผลนิพพานอยู่แล้วเราก็ต้อง เสียสละเข้าไปเถอะอ่ะถึงเวลากรรมมาถึงแล้ว แต่ทีนี้ ถ้ากรรมไม่มาถึงเราก็ไม่ต้องทำอะไรต่อกันและกัน เราปฏิบัติเราภาวนาไม่ไม่ได้มาก่อกรรมทำเข็นอะไรในในความรู้สึกเราเราคิดอย่างนั้น นี่เราเชื่อพระพุทธเจ้าอย่างนั้นเอาเป็นไงเป็นกันเป็นไงเป็นกันเอาไปแบบไหนก็เอาไปเราก็นั่งนิ่งๆนี่ความเสียสละมันเกิดขึ้นนี่เห็นกรรมมันเป็นอย่างนี้เห็นเห็นเห็นยังไม่พอเสียสละด้วยแล้วก็นั่งนิ่งๆไป อันนั้นร้องร้องเฮือเฮือเฮือหยุดลงหยุดลง แป๊บเดียวเท่านั้นแหละ เดินออกไปโอ้เราเห็น กวัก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 เดินออกไป เราก็มองตามหลังไปไปมาไปมาจิตใจของเรา สงสารอีกด้วยซ้ำไปว่าโอ้ เกิดมาเขาเป็นสัตว์เดรัจฉาน ไม่มีเวลาไม่มีโอกาสที่จะรู้ธรรมเห็นธรรมที่จะได้เดินจงกรมนั่งสมาธิสวดมนต์ภาวนาเหมือนอย่างเราเลย โอ้น่าสงสารอย่างนี้เป็นต้นนั่นคือพลังมันเกิดขึ้นละที่พึ่งมันก็เกิดขึ้นมันก็เป็นอย่างนี้นี่คือได้ที่พึ่งจริงๆโดยที่ว่าเราไม่มีกำบัง ไม่มีเพื่อนไม่มีอะไร มาคอยคุ้มกันเราไม่มีทหารเอกทหารรองไม่มีอะไรปืนผาหน้าไม้ไม่มีแต่มันมันเป็นที่พึ่งได้ยังไงก็ตรงนี้แหละคำว่า ทำเป็นที่พึ่งอย่างนี้เป็นต้น กุฏิเล็กๆแค่กันฝนแค่กันแดด แต่มันทำให้เราเป็นสุขใจได้ เราอุ่นใจกับคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์โอ้ยเรามานี้เรามาแค่ปฏิบัติภาวนาแค่นี้พอแล้วงั้น มันเกิดความพอใจขึ้นมาเลยเป็นที่พึ่งได้เลย <laughs> อย่างนี้เป็นต้นก็พระพุทธเจ้าก็นั่งตรัสรู้อยู่แค่ใต้ต้นโพ เอออย่างนี้เป็นต้นไม่มีผ้าห่มใหญ่โตไม่มีอะไรมาคุ้มกันเลยแต่มันก็นั่งตรัสรู้ได้โอ้ เออเรายังดีกุฏินี่ยังดียังมีกุฏิเล็กๆอยู่อย่างนี้เป็นต้นเออมันก็เป็นที่พึ่งได้นึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งได้มาถึงที่นี่เลยอย่างนี้เป็นต้นนะเออฉะนั้นเราจะเห็นพระพุทธเจ้าไหมก็ลองดูเออปฏิบัติภาวนาไปเด้อเอาเอาเช้าวันนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนเนาะ